ขอ ขอโอกาสถามในคืนตรัสรู้
ฮะ
ขอโอกาสถามตอนนั้นต่อนิดหน่อยที่พระแม่ครูอาจารย์เทศน์เมื่อตอนเย็นวันก่อนเนี่ยค่ะ
มันว่าไง
เออคืนตรัสรู้ค่ะ
ฮะ
คืนในคืนตรัสรู้นะคะเมื่อเมื่อท่าน เมื่อท่าน ผ่านญาณที่สองแล้วท่านรวมทวนกระแสหาหาผู้ที่ไปเกิดหาต้นตอของสาเหตุก็คือการ การพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนี่ใช่ไหมฮะ พิจารณาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอวิชชาแล้วท่านก็ดับอวิชชาและดับอวิชชานั่นก็คือ ดับหมดอันนี้ที่ว่าไม่ต้องรวมเป็นขั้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 นรวดเดียว
ฮะมาแล้วว่าไง
หมายความว่าตอนในคืนตรัสรู้นะเจ้าค่ะที่พุทธเจ้าผ่านผ่านบุพเพสันนิวาสญาณจูตุปปาตญาณแล้วก็พิจารณาหาผู้ต้นตอของสาเหตุของผู้ที่ไปเกิด
ไป อืม
ที่พระอาจารย์มั่นเรียกว่ารวมทวนกระแสนะเจ้าค่ะก็คือปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมคะว่าหาสาเหตุมาจากอะไรจากชาติขึ้นไปทวนขึ้นไปจนถึงอวิชชาพอท่านดับอวิชชานั้นได้แล้ว
อืมอืม
ก็คือดับหมดไม่ได้เป็นขั้นๆเหมือนตอนไล่ขึ้นไปอย่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์ เล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนนี้ว่าเวลาพอดับอวิชชาแล้วมันก็ดับไปหมด
อืม
ไม่แต่ว่าเวลาทวนกระแสขึ้นไปคือถามหาสาเหตุขึ้นไปทีละอันทีละอันว่าชาติมาจากไหนชาติมาจากไหนอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะทีนี้ อยากกราบเรียนถามว่าพระอรหันต์ท่านก็พิจารณาอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมพระสาวกอรหันต์
นั่นอยู่บันไดนั่น คือบันไดนี่ ใครๆก็จะ ขึ้นไปบนพื้น อะไรอย่างนี้นะจะขึ้นบันไดขึ้นบันไดนี้ อ๋อ เป็นแต่ ขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วนะ บันไดเรานี่ ถ้าผู้ใหญ่ขึ้นธรรมดาถ้าเด็กขึ้นมันจะเร็วมันวิ่งไป เออมันต้องเทียบอย่างนั้นเดียวพอถึงพื้นแล้วก็หมดไปขั้นไหนขั้นไหนหมดเข้าใจไหมขั้นนั้นขั้นนี้เพื่อพื้น พื้นที่ที่เป็นจุดต้องการเข้าใจไหม นี่ก็เข้าไปขั้นใดขั้นใด ก็ไปเพื่อจุดสุดท้ายคือบนบ้านนั่นบันไดขั้นนั้นขั้นนี้ก็ไปก็อย่างนั้นนะ ความรวดเร็วกับความช้านี่ต่างกันนะ ผู้ที่ไปไปช้านะ คือไป เกียดฉี่ช่วงมองนั่งมองนี่เรื่อยๆอย่างนี้ปุ๊บอย่างขึ้นบันไดเด็กขึ้นนี่ กับผู้ใหญ่ขึ้นนี่เด็กปุ๊บยาวไปเลยจะมาถามเด็กขึ้นบันไดบันไดมีกี่ขั้น เดี๋ยวเข้าใจว่าเด็กอ้าปาก <laughs> จากเขาขึ้นเร็ว ผู้ใหญ่สู้ไม่ได้ แต่นี้เราไม่หมายถึงว่า พระอรหันต์จะจะเร็วและเป็นเหมือนเด็กนะไม่ ท่านย้อนพิจารณาหมดนะเหมือนกัน ความรวดเร็วนี่ต่างกันอย่างนี้แต่การพิจารณาย้อนท่านพิจารณาหมด มันต่างกันเข้าใจไหมล่ะ เมื่อ มามาถึงนี้แล้วเรื่องปุเพนิวาส นี่ละ เป็นความจริงล้วนๆล้วนๆทางของศาสดา ต้องละเอียดละออ เช่นอย่าง พระองค์เวลาจะปรินิพพานนี่ รับสั่งอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหรอ ถามท่านอาจารย์ ยามิเยภิกขโว อะไรเราพูดย่อๆแล้วนะ แล้ววยธรรมาสังขารามาเดนะสัมปาเดชะ ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทให้ดูสังขาร สังขารเกิดระดับพูดง่ายๆนี่ในระยะนั้นจะมีแต่พระสงฆ์ เรื่องประชาชนจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นธรรมะในสังขารประเภทนี้ ไม่ใช่สังขารทั่วๆไป แต่กินตีเข้ามาได้หมดใช่ไหม สำหรับในขณะนั้นจะไม่มีนั้นจะดู จะสอนเฉพาะสังขารตัวสมุทัยเข้าใจไหม สังขารนี้มันเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ออกไปไหนเกิดแล้วอยู่นี่ให้พิจารณาสังขารนี้นิยาความเกิดความดับสังขารด้วยความไม่มาเมื่อไปมาพิจารณาสังขารแล้วข้างมันก็โดนเขาเลยวิชาปึงเข้าใจไหมล่ะ นี่เป็นพระโอวาทสุดท้ายซะด้วยนะเป็นพระโอวาทที่สอน ส่วนมากจะมีแต่พระสงฆ์ ผู้ทรงมรรคทรงผล ผู้ก้าวเดินด้วยความ เต็มเหนี่ยวว่างและเต็มใจเต็มเหนี่ยวทุกอย่างเพราะงั้นจึงแสดงสังขารนี้ วยธรรมาสังขารามาเลยนะ ระยะขยะธรรมาความเสื่อมความเจริญหรือความเกิดความดับของสังขาร พิจารณาให้ดีด้วยความไม่ประมาทนั่นคำว่าไม่ประมาทมีสติดูตลอดนี่ ปัญญาพิจารณา ตอนนั้นก็ เข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานเรื่อยเลยนี่แหละพระองค์จะทำให้สมพระเกียรติของพระพุทธเจ้าคือศาสดาทั้งหมดในวาระสุดท้าย บรรดาพระสาวกทั้งหลายจะเข้านั้นไม่เข้านั้นท่านก็บอกไว้แล้วใน วิสุทธิมรรคก็บอกได้ชัดเจน จะเข้าจำเป็นสำหรับผู้ที่ชำนิชำนาญทางนั้นจำเป็นผู้ไม่ชำนิชำนาญทางทางนั้นก็ไม่จำเป็นเพราะอันนี้เป็นเป็นกิริยาต่างหากสำหรับความบริสุทธิ์มันเหมือนกันหมดแล้วเข้าใจไหมอันนี้ท่านวางลวดลายของศาสดาต่างหากที่เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสาจาวิญญาจาอกิญจนาเนสัญญายตนะแล้วเข้าสัญญาเวสัญจนิโรธมีพระอนุรุทธะตาม ตามเสด็จ ในฌานของพระองค์ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปฐมฌานนี่ท่านท่านออกเก็บกิริยานั้นเนี่ยหมายกิริยาลวดลายของศาสดาให้สัตว์โลกได้ดูทั้งวาระสุดท้ายเข้าใจไหม เนี่ยเต็มภูมิของศาสดาเข้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะ ก็ถึงเวสัญญาเวทายใจโรธแล้วก็มีพระหนึ่งอยู่เรื่องพระบุรีองค์ไหนเหรอพอไปถึงนั้นสงบ ท่าการทุกอย่างเงียบหมดเลย เหมือนว่าพระองค์นิพพานแล้ว แล้วพระ ที่นั่งอยู่นั้นจึงถามว่าอ้าวนี่ไม่ใช่พระองค์ปรินิพพานแล้วเหรอพระอนุชาตามอยู่นี่นั่งดูอยู่ตลอดยังนั่นเห็นไหมล่ะ เวลาที่ท่านกำลังเข้าสัญญาเวทายใจโลดนี่คือความชำนาญเหมือนกันเข้าใจไหมดูกันได้ตลอดไปเลย สัญญาเวทายใจโลดดับสัญญาและเวทนา ดับสัญญาจะหมายนั่นหมายนี่ไม่มี เวทนาคำว่าเวทนาของ ในพระอาการนั้นไม่ได้หมายถึงเวทนาในจิตนะ พระอาการความสุขความทุกข์ ความสุขความทุกข์ที่ละเอียดสุดยอดมันระงับหมดเวลานั้นนะสัญญาความจำได้หมายรู้ในสิ่งต่างก็ระงับเข้ามาหมดแล้วก็ยัง เวทนาสัญญาเวทายตนิโรธ ดับหมดทั้งสัญญาและเวทนาส่วนร่างกายเวลานั้นเหลือแต่ธรรมชาติที่รู้ แต่ยังคลองขันอยู่ ระงับหมดนี่เวลานั้น ทีนี้พอจากนั้นถอย เคลื่อนออกมาแล้วเคลื่อนถอยลงมาอีกลงนี่ก็บอกเวลานี้ท่านถอยลงมาแล้วแน่พระอนุทาตามดูอยู่ตลอดท่านไม่ต้องมานั่งสมาธิ จ้องอยู่เหมือนเรานะท่านเล็งดูอยู่ภายในของท่านท่านชำนาญพอแล้วท่านนั้นเข้าทางไหนท่านนี้ท่านดูตลอดเลยเวลาเคลื่อนลงมาท่านก็บอกว่านี่เคลื่อนลงแล้วลงลงลงจนกระทั่งถึง ปฐมฌาน หยุด เป็นพระจิตที่บริสุทธิ์ธรรมดาแล้ว ทีนี้ออกจากนี้ก้าวขึ้นอีกนี่เห็นไหมล่ะ ท่านวางเวลาของศาสดาขึ้นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นี่เป็นรูปฌานเกี่ยวกับทางรูปที่นี่สัญญาเว อากาสารจะนั่นเป็นพวกนามธรรม วิญญาณัญจายะอจินตนาเรื่อยไปนั้นเป็นนามธรรมท่านไม่ไปทั้งสอง พอผ่านจากจตุตฌานนี้ไปแล้วอยู่ในถ้ำกลาง จะเข้าอากาสาจะก็ไม่ไปทางนี้ก็ไม่ไปนิพพานตรงนั้นเลยเข้าใจไหม นี่แหละที่นี่เรียกว่า ดับสมมุติทั้งมวลใน ขันธ์ของท่าน เรียกว่าดับเป็นวาระสุดท้ายในขณะนั้นล่ะในขณะ ที่อยู่ระหว่างกลางของปฐมฌานจตุตฌานซึ่งเป็น พวกรูปฌานพวกรูป และ อากาสาจะซึ่งเป็นนามธรรม ออกคงกลางนี้นิพพานแล้วนะทีนี้ออกไปแล้วนี่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีเหลือนะ เรียกว่าขันธ์ทั้งห้านั้นดับในขณะนั้นหมดคือปล่อยหมดเลย ตอนแต่ก่อนเป็นสัญญา อะไรเป็นเป็น อะไรสัญชาตญาณความ รับผิดชอบธรรมดาธรรมดา แม้ไม่ยึดก็เป็นความรับผิดชอบระหว่างขันธ์กับจิตของพระอรหันต์ เช่นอย่างเดินไปนี่นะ ลื่นอย่างนี้นะ พระอรหันต์กับปุถุชนจะเหมือนกันเลย การลื่นหรือการ ไปเหยียบอะไรสงสัยเช่นจะจะเหยียบงูอย่างนี้โดดผึ่งเลยนี่ เข้าใจว่างูนี่โดดเองนะเป็นเองโดดเองพึ่งแจ๊บเท่านั้นรู้ว่าว่า